ดาวิทำถึงอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ย ดาวิเขาก็แต่งหน้าเป็น transition นะ ต่างๆ นานา ตามยุคตามบทละครที่เขาเนี่ยได้มีการแสดงออกไป แม่ยั่วนะ อืม เปิดมาเลย มีท่า signature ต่อไปเดี๋ยวกระเทยต้องมาพับขากันนะ พับขาถวายตัวนะ เดี๋ยวกระเทยต้องต้องต้องทำนะ อืม แล้วก็ยังมีบทของดาวิที่รับบทเป็นแม่นาคในภาพยนตร์นะ เล่นกับพี่โอ อันนี้ก็เป็นตำนานได้เงินไปฉ่ำๆจุกๆ อีกบทบาทหนึ่งก็คือวันทองจ้า ขุนช้างขุนแผน เออ ดาวิเขาก็งานไทยๆ ละครไทยๆนี่เขาก็ตีแตกนะ อืม ต้องติดตามนะแม่ยั่วนะ เออ กำลังจะมาใหม่ กระเทยดัดขารอนะ เดี๋ยวต้องทำทำท่าดาวินะ ดาวิมี signature pose ให้ใหม่แล้วนะ เออ งานนี้ต้องติดตาม แต่รอบนี้เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ ดาวิทำถึงต้องให้นาง